สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกคนนะคะ วันนี้พบกับวรดาผ้าครามนะคะ ในมาดอีกมาดหนึ่งนะคะ รูปแบบหนึ่งนะคะ อยู่บ้านนะคะ วันนี้นะ อยู่บ้านเป็นเวลา สองทุ่มสิบนาทีแล้วนะคะ วันนี้วรดางานเยอะมากนะคะ งานเยอะก็เพราะว่าอยากเอาใจลูกค้าเนาะค่ะอยากเอาใจลูกค้าแล้วก็อยากประหยัดให้ลูกค้าด้วย ลูกค้าอยากได้เสื้อนี่นะคะ อยากได้เสื้อก็ก็ซื้อเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะวรดาเขาขายให้ถูกถูกถูกตัวละ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะคะนี่นะคะ เสื้อเสื้อของวรดาตัวนี้นะคะ แต่พอดีลูกค้าน่ะชอบชอบแต่ลูกค้ารู้สึกจะเป็นคนแขนสั้นนะคะ เป็นคนตัวเตี้ยเหมือนวรดา ก็เลยติว่าแขนเสื้อตัวนี้ยาว ก็เลยอยากให้วรดามาทำให้ วรดาก็ รับปากว่าเออเอาทำให้ค่ะทำให้ ถ้าอันไหนที่วรดาทำได้ก็ทำอันไหนทำไม่ได้ก็เอาไปจ้างให้ช่าง แต่บางทีช่างก็ไม่ว่างเนาะไม่ว่างที่จะทำให้เรา นี่ค่ะพอลูกค้าอยากได้แบบนี้นะคะ ลูกค้าอยากให้ขยับแขนเข้านะคะนี่เป็นแขนสวยสวยค่ะเสื้อทรงนี้นะคะ แต่ลูกค้าอยากขยับขึ้นนิดนึงวรดาก็จะวรดาก็จะมาทำอย่างนี้นะคะ วรดาก็จะมาทำ พับขึ้นวรดาก็จะมาเลาะออกก่อนนะคะ อันเริ่มแรกวรดาก็จะเลาะออกแบบนี้นะคะ นี่ค่ะวรดาก็จะเลาะออกอย่างนี้ค่ะ เราจะเป็นผ้าคามนี่นะคะวรดาก็จะ อ่า มีเคล็ดลับให้พ่อแม่พี่น้องด้วยนะคะ ไม่ใช่ว่าผ้าคามทุกคนจะทำได้นะคะ ต้องปานีตพิถีพิถันนะคะ ถ้าเรา ทำไม่ถูกอย่างเงี้ย ผ้าคามจะขาดได้ทันทีเลยนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็จะเลาะ เลาะออกแล้วก็จะตัดทิ้งไปก่อนนะคะ นี่ค่ะเนี่ยจะมีด้ายอยู่ข้างในอย่างนี้นะคะ ด้ายที่ช่างเย็บมานะคะ วรดาก็ ดูไปเรื่อยๆนะคะ ดูช่างดูอะไรก็เลยมีความรู้เพิ่มเติมขึ้นมา วรดาก็ไม่ได้เรียนเรียนมาหรอกนะคะ เรียนว่าไม่เรียนก็เรียนอยู่นะคะ เรียนอยู่คอร์สเดียวหกเดือนหกเดือนแต่ไป เป็นการเรียนกศนนะคะ สมัยนั้นเรียนกศนเนาะเพราะว่าไม่มีเวลามากทั้งขายของเนาะตอนยังลูกยังเล็กก็ไปเรียนกศนนะคะ ก็เลยมา ค่อยๆหัดทำอยู่บ้านก็เลย ไม่ได้มีโอกาสไปตัดผ้านะคะ แต่ก็ได้ซ่อมเลยค่ะวดาก็มีนะคะนี่จากจากตัวนี้เป็นจากซิกแซกนะคะ จากนู่นเป็นจากโพงนะคะ แล้ววันนี้วดาก็เนี่ยมีผ้ามาเต็มหนึ่งเลยนะคะ ที่จากโพงนะคะ ผ้ากองเทินเทิกอยู่โพงเพิ่งเสร็จนะคะ ผ้าตัวนั้น อันนี้ก็เป็นจากซิงเกอร์นะคะ ซิงเกอร์ดำนะคะ ตัวนี้ก็ใช้ ใช้มีครบทุกอย่างนะคะ เพราะว่าวรดาเป็นคนอยาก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 รู้แล้วก็อยากได้อยากได้ในสิ่งที่เราเราไม่มีเนาะเราไม่มีเราก็อยากได้แล้วก็อยากหาความรู้ อย่างเช่นนี้แหละค่ะวรดาก็หาความรู้มาวรดาก็มามา มาใช้บางอย่างเราก็ไม่ต้องไปจ้างเขาถ้าจ้างเขาเขาก็เอาตัวละหนึ่งร้อยบาทนะคะจ้างทำบางอย่างที่ไม่มากวรดาก็ เอามาทำเองอย่างนี้แหละค่ะทำเองก็ไม่ได้คิดเพิ่มกับลูกค้านะคะ เพราะว่าเราก็อยากเอาใจลูกค้าเอาเอาใจใส่ลูกค้าว่าเราสามารถทำได้ช่วยได้ นี่ค่ะแล้วก็แกะออกนะคะแกะออกทุกส่วนนะคะที่เข้ามาเราก็จะต้องไป เย็บใหม่นะคะ ตัดออกนะคะเนี่ยเราออกมาก่อนนะคะอันดับแรกเนาะเราก็ดูพื้นพื้นเดิมนะคะพื้นเดิมของช่างเย็บมาอย่างไรนี่ค่ะเราเราก็ต้องมาคอยดูก่อนนะคะว่า ช่างทำมาแบบไหนเราก็จะทั้งทำตามบางทีเราก็คงรู้ไม่ถึงเนาะเราก็ค่อยๆหัดเรียนนี่ค่ะหัดเรียนไปนะคะคนเราทุกสิ่งทุกอย่างนะคะญาติพี่น้องหรือว่า เอฟ ซี ทุกคนนะคะ ไม่ได้เรียนมาหรอกค่ะแต่ อาศัยว่าประสบการณ์กับเห็นแล้วก็เรียกว่าภาษาอะไร ไฟรักฟักจำปะคะอะไรพูดไม่ชัดเนาะ <laughs> วันแรกก็พูดไม่ชัด เราเห็นเรื่อยๆเห็นเรื่อยๆแล้วก็เราก็ศึกษาว่าเออตรงนี้ทำแบบไหนตรงนี้ทำแบบไหนแล้วเราก็ทำตามนะคะเราก็ฝึกเพราะเพราะเราอยากได้ความรู้ด้วยเราก็ฝึกอย่างนี้แหละค่ะแล้วก็มีอุปกรณ์ให้ครบนะคะอย่างเช่นวรดาเนี่ยตอนแรกก็มีแต่จักรโค้งตัวเดียวนะจากซิกแซกนะคะตัวนี้ ตัวนี้นะคะมีตั้งแต่สมัยยังสาวอยู่นะคะคุณแม่ให้มาที่เป็นแม่ชีนะแม่คุณสมัยก่อนคุณแม่มีแล้วพออายุมากคุณแม่เลิกคุณแม่ก็เลยมาให้ลูกสาวให้วรดานี่แหละค่ะเพราะว่า วรดาก็มาเก็บรักษาไว้เรียกว่าเป็นสมบัติของพ่อแม่ให้มาเนาะเก่านะคะแต่เย็บดีมากค่ะวรดาก็จะไม่ให้ใครเพราะมีคนหลายคนมาขอ ญาติพี่น้องกันวรดาก็ไม่ให้บอกว่าแม่ให้รักษาไว้วรดาก็ไว้มาเรื่อยๆก็ใช้ก็ทุกวันนี้แล้วก็มาซื้อจากตัวนี้สีดำเพิ่มมาซื้อจากโพงนะคะวรดาจะทำตามกำลังของเขาของตัวเองนะคะจากโพงก็ซื้อตัวเล็ก อย่างเช่นไม่สวยไม่สวยพี่สาวนะเขาจะซื้อตัวใหญ่เขาโพงเพราะว่าเขากำลังเงินเยอะ กำลังเงินเยอะและสินค้าเขาก็มากเขาโพงได้ทั้งวันแต่ของวรดาตัวนั้นก็โพงได้ตลอดวันนี้วรดาก็เอาผ้าถุงที่ เอฟ ซี เอฟ เอฟ ไว้หลายๆคนนะคะก็ประมาณหกผืนนะคะวรดาก็จะจัดส่งให้พรุ่งนี้ทุกคนที่ เอฟ สินค้ากับวรดาแล้ววรดาต้องเอามาโพงนะคะเพราะว่าทางโอท็อปน่ะจะไม่ได้เอามาโพงให้เราโอ้ดู ดูกลัวผมหล่นก็เลยเอาเอาเอามาปิดหัวงอกนะคะแม่แม่น่ารักไหมคะ <laughs> ก็เลย โบค่ะโบน่ารักน่ารักค่ะ ก็เลยเอามา เอามาขึ้นมาบ้านมาโพงแต่ก่อนวรดาก็จะเอาเสื้อผ้าเอาของอะไรไว้อยู่บ้านนะคะแต่ตอนนี้วรดาก็ทำร้านเสร็จ เสร็จข้างบนเรียบร้อยห้อยสะดวกสบายแล้วล่ะค่ะแต่ก็ยังมีอันที่ไม่ลงตัวเนาะทุกอย่างทำไปแล้วก็ไม่ลงตัวก็ยังมีการแก้ก็อยากได้ หลังคาออกไปนิดนึงเพราะว่าทำตู้เต็มแล้วก็ฝนมาก็เปียกก็ยังรอช่างอยู่ค่ะช่างก็ยังไม่ว่างช่างก็งานเยอะเยอะเพราะว่าเขาก็ช่างเนาะไม่ว่ากันอันในงานใหญ่ก็ไปก่อนงานเล็กก็มาทีหลัง เพราะช่างก็ต้องต้องต้องหา หางานที่เยอะนะคะงานน้อยๆก็ประมาณเอาไว้ก่อนประมาณนี้แหละค่ะเห็นไหมคะก็ต้องมาอย่างนี้ก็ต้องดูอย่างนี้นะคะเพราะว่า วรดาไม่มีความรู้นะคะวรดาต้องดูดีๆนะคะว่าเออก่อนที่จะมาเป็นอย่างนี้ช่างทำแบบไหนตัดกี่นิ้ววรดาก็ต้องมาวัดดูก่อนนะคะเดี๋ยวจะเสียของลูกค้าเนี่ยพอตัดออกปุ๊บเราก็ต้องเอาไปโพงนะคะเนี่ยจะจะมี อย่างดีเราก็จะเอาไปโพงไปโพงแล้วก็ค่อยมาตัดใหม่นะคะวรดาก็จะมีอุปกรณ์ครบนะคะ มีจักรมีกรรไกรมีครบทุกอย่างนะคะกรรไกรวรดาไปไหนแล้วเนาะเยอะกรรไกรเวลาจะใช้ก็หาไม่ค่อยเจอนะคะ นี่ค่ะวรดาก็จะมาตัดแต่งนิดนึงนะคะ ตัดแขนนะคะ อันนี้ก็เพิ่งซื้อมานะคะเพิ่งซื้อมาวันนี้สามร้อยห้าสิบนะคะม้วนนี้เอามาเพื่อใส่หูหูกระเป๋าให้ เอฟ ซี ทุกคนนะคะ วันนี้ก็ขึ้นมาจากตลาดนะคะ ขึ้นมาจากตลาดวันนี้นะคะวรดาก็มาเย็บกระเป๋านะคะได้สองใบนะคะเนี่ย เนี่ยจะแถมให้ เอฟ ซี นะคะอยู่ตลาดวรดาก็ห้อยขายนะคะ ใบละแปดสิบบาทค่ะสองใบร้อยห้าสิบนะคะน่ารักนะคะเป็นกระเป๋าคามนะคะอันนี้วรดาก็จะแถมให้แม่ๆนะคะถ้าท่านใดที่ต้องการมันก็บอกวรดานะคะแต่วรดาก็แถมให้ทุกคนนั่นแหละค่ะบางทีวรดาก็ลืมหรือเย็บไม่ทันเนาะก็ขออภัยด้วยนี่ค่ะเราใส่ของได้หลายอย่างนะคะเป็นผ้าคามแท้นะคะใส่เครื่องสำอางใส่อันนี้นะคะสวยน่ารักนะคะ แต่ถ้าเรามีค่าใช้จ่ายที่ให้ไอ้จ้างก็ไม่ได้นะคะแต่นี่วรดามีผ้านะคะ ผ้า ผ้าจากนี่นะคะวรดาจะให้ดูนะคะนี่ค่ะ ผ้านะคะผ้าที่วรดาเหลือมาจากเย็บนะคะก็ขอช่างกลับมาช่างก็ส่งกลับมาให้นะคะ นี่ค่ะอันนี้ก็กำลังจะทำให้ให้ลูกค้านะคะวันนี้นะวรดาก็จะเย็บเย็บตัวนี้แล้วก็ซ่อมให้แขนขยับขึ้นนะคะขยับขึ้นนะคะ นี่อันนี้ก็สองตัวนี้นะคะ สองตัวนี้ก็ใช่นะคะ นี่ค่ะ เนี่ยซื้อแล้วนะคะพอดีอกมันเล็กนิดนึง อกเล็กนิดนึงนะคะตัวนี้อกเล็กนิดนึงวรดาก็จะมาทำให้นะคะ นี่ค่ะวรดาก็จะมาขยับข้างนี้ออกให้นะคะ นี่ค่ะนี่แหละค่ะเศรษฐกิจทุกวันนี้ทุกอย่างเราก็ช่วยเหลือตัวเองนะคะสู้สู้ค่ะก็เลยต้องทำพอเราทำไปแล้วเราก็ใจรักเนาะเห็นคนใส่ไม่ได้แล้วก็อ๋ออยากให้ใส่ก็เลย ก็เอาขึ้นมานะคะ วันนี้ก็จะทำนี่แหละค่ะ สามตัวเสื้อนะคะ แต่ไม่รู้จะทำได้กี่ตัวเนาะบางทีก็ดึกวรดาก็นอน เพราะวรดาตื่นแต่เช้าตื่นตีสี่ค่ะ ไปตลาดถึงตลาดก็ตีห้านะคะ บางทีสองตัวนี้ก็อาจจะจะทำพรุ่งนี้นะคะ เพราะว่าลูกค้าไม่รีบแต่ตัวนี้รีบนะคะ เพราะว่าจ่ายตังไว้เรียบร้อยแล้วค่ะวรดาขายแค่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยบาทนะคะ ตัวนี้ ขายให้ คนในร้านนะคะ ในจังหวัดสกลนครแล้ววรดาทำเสร็จก็จะส่งไปให้ส่งให้เลยนะคะ เนี่ยวรดาก็โค้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้เอาขึ้นมาก็โค้งเรียบร้อยนะคะ ให้ เอฟ ซี ทุกคนนะคะ เอฟ ซี ทุกคนก็จะได้เสื้อผ้าสวยๆชุดงามๆนะคะ มีเยอะเลยนะคะ เพราะเนี่ยของ เอฟ ซี ทั้งนั้นเลยนะคะ อันไหนที่ เอฟ ซี เอาวรดาก็มาโค้ง หรืออันไหนที่ยังไม่เอาแต่ยังไม่โค้งวรดาก็จับขึ้นมาโค้งให้เป็นจับโค้งนะคะ ในคลิปนี้วรดาก็ขอ อ่าจบลงแค่นี้นะคะ คลิปที่ว่าเราจะมา ทำอย่างไรถึงจะ ให้ลูกค้า ทำอย่างไรถึงจะให้ลูกค้าพึงพอใจทำอย่างไรถึงจะถูกใจทำอย่างไรที่จะเป็นการบริการที่ ที่อบอุ่นและดูแลกันนะคะวรดาก็เอาเสื้อผ้าตัวนี้นะคะมาทำอย่างไรที่จะสวยทำอะไรบ้างที่จะสวยนะคะ ในคลิปนี้ก็ท่านใดที่เข้ามาดูมาชมก็อย่าลืมฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้วรดาด้วยนะคะ หรือสนใจอะไรก็โทรหาวรดาผ้าคามนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ See you again พบกันคลิปหน้านะคะ ชุดนี้อยู่บ้านนะคะ สบายสบายค่ะวรดาใส่นะคะ บ๊าย